อย่าฆ่าตัวตายนะครับ เอ่อ ผมเห็นข่าวฆ่าตัวตายเยอะนะครับ แล้วก็ผมอยากจะพูดอย่างนี้ก็คือ ถึงไม่เกิดวิกฤตในครั้งนี้นะครับ มันก็อาจจะเกิดวิกฤตในชีวิตของทุกๆคนเนี่ย ด้วยหลายแบบหลายกรณีนะครับ ถ้าไม่ใช่วิกฤตสงคราม วิกฤตไวรัส วิกฤตธุรกิจตัวเองเนี่ย อาจจะเสียหายเจ๊งไปเองเนี่ย โดยอัตโนมัติ มันอาจจะเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน แต่สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้คือประสบการณ์ครับ ทำไมผมถึงออกมาพูดได้ เพราะว่าให้คิดถึงลูก ให้คิดถึงหลาน ให้คิดถึงคนที่เรารัก คนที่เขารักเราครับ คุณพ่อคุณแม่แบบเนี้ย หรือลูกเราเนี่ย ผมเห็นข่าวฆ่าตัวตายเพราะโควิดเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าณช่วงอารมณ์นั้นน่ะ เข้าใจครับ ผมเคยผ่านการกิจการเจ๊งเนี่ย อ้าว เยอะ เยอะมากนะครับ แล้วก็ทรัพย์สินสมบัติก็เคยผ่านการ เขาเรียกว่าจะต้องเสียไปนะครับ ทีนี้ผมอยากจะบอกว่าให้เราคิดถึงครอบครัวเราไว้ จริงอย่างนี้ครับ ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตครั้งนี้ใหญ่แค่ไหนนะครับ มันก็ใช่ว่าจะไม่มีวิกฤตอื่นๆในชีวิตคุณนะครับ มันก็อาจจะมีวิกฤตมากมายครับ แต่สิ่งที่เราจะได้รู้คือทุกวิกฤตทุกความทุกข์ครับ มันมาสอนเราครับ มันมาสอนเราให้เราเนี่ยอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างแข็งแกร่งและมีความสุขครับ เมื่อเรามีประสบการณ์และเราผ่านก้าวข้ามมันมาได้อะอย่าคิดว่าเราจะไม่เจออีกนะครับ ปัญหาเนี่ย ปัญหามันก็เหมือนเงาอะครับ แต่เวลาเรามีประสบการณ์เราจะได้การวางแผนที่ดีขึ้นครับ เราจะได้ประสบการณ์ เหมือนผมเนี่ย ผมทำธุรกิจร้านอาหารแล้วปิดไปหลายร้านเนี่ย ผมรู้เลยว่าธุรกิจอาหารเนี่ยไปยากครับ ถ้าไม่ทำด้วยอีคอมเมิร์ซโซเชียลหรือว่าการส่งลดการใช้พนักงานอะไรลดการเช่าที่อะไรเงี้ย cost ต้นทุนมันสูงอ่ะ ผมทำมาก่อนหลายๆคน แล้วผมเห็นหลายๆคนทำไม่ต้องโควิดเขาก็ไปกันไม่ค่อยได้อยู่แล้ว ยิ่งมาเจอโควิดยิ่งซ้ำอ่ะเนี่ยคือประสบการณ์นะครับ มันเป็นประสบการณ์นะครับ ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่เจอในธุรกิจอื่นๆนะครับ ธุรกิจประสบการณ์จะสอนให้คุณเนี่ยมองการไกลมองธุรกิจนะครับ เราจะแบบว่าค่อยๆครับ ใจเย็นๆนะครับ เวลาใครเจอวิกฤตตอนนี้อ่ะใจเย็นๆแล้วให้มันค่อยๆคิดค่อยๆทำไม่ว่าจะเจอเรื่องแย่แค่ไหนครับ เดี๋ยวมันจะผ่านไปนะครับ ให้เรายอมรับความจริงก่อน แล้วก็เรียนรู้ว่าเราจะเจอวิกฤตกี่ครั้งล้มกี่ครั้งเราก็จะคิดแล้วก็ลุกขึ้น คิดแล้วลุกขึ้นอย่างนี้ครับ ให้เวลามันผ่านไปนอนพักผ่อนก่อนนะครับ พยายามรักษาสถานะที่ยังคงดีอยู่เนี่ยไว้ก่อน แล้วก็สถานะของความรู้สึกของครอบครัวไว้นะครับ แล้วค่อยๆกระจายความเสี่ยง โดยค่อยๆหาอะไรที่ เป็นไปได้ที่สามารถทำให้ครอบครัวเราอยู่ได้ไปก่อนนะครับ ค่อยๆทำค่อยๆพัฒนา ค่อยๆแตกลายออกไป ประสบการณ์ครับ มันจะได้ประสบการณ์นะครับ ไม่งั้นน่ะ เราจะต้องฆ่าตัวตายกี่รอบครับ เพราะวิกฤต กับความทุกข์กับความล้มเหลว มันตามเหมือนเงาอยู่แล้ว นะครับ มันไม่มีทางที่เราจะแก้ปัญหาด้วยการหนีปัญหาด้วยการฆ่าตัวตายนะครับ อย่างแรกคือให้กำลังใจก่อน อย่างที่สองคือไม่มีทางแก้ปัญหาด้วยการฆ่าตัวตายได้ นะครับ เพราะ ไม่ใช่คุณไม่เจอวิกฤตโควิด คุณก็อาจจะไปเจอวิกฤตธุรกิจที่มันไปไม่ได้อะดังนั้นเนี่ย มันจะสอนให้เรากระจายความเสี่ยงให้เราเรียนรู้ ให้เรามีความเข้มแข็งอดทน ให้เรารู้จักพอเพียง ให้เรารู้จักระมัดระวังหลาย ๆ สิ่งหลายหลายอย่าง รวมถึงการใช้จ่ายการกินการอยู่ การซื้อของการเป็นหนี้เป็นสิน มันจะทำให้เราระมัดระวังให้เราวางแผน ให้เราเข้มแข็ง ให้เราอยู่บนโลกใบนี้ได้ครับ ไม่งั้นก็ต้องตายกันอีกกี่รอบล่ะครับ ในการหนีปัญหานะครับ